สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีธนูนะครับชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดช่วง วันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับถึงวันที่สิบสี่มกราคมของทุกๆปีนะครับก็เป็นชาวราศีธนูนะครับขอย้ำนะครับว่าคลิปนี้เป็นดวงของชาวราศีนะครับส่วนผู้ที่เป็นลัคนา ลัคนาราศีธนูนะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดช่วงวันดังกล่าวนี้นะครับก็มีคลิปที่ถูกทำควบคู่กันมาในลักษณะของลัคนาราศีด้วยนะครับก็ขอให้ท่านหาชม ได้ นะครับของหมอหยุ่นเองนะครับที่ทำเป็น ดวงของคลิปเกี่ยวกับลัคนาราศีควบคู่กันมาด้วยนะครับถ้าท่านไม่เกิดในวันดังกล่าวนี้นะครับแต่ท่านเป็นชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็หาชมคลิปของท่านได้เช่นกันนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับความพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับ ก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับส่วนผู้ที่เป็นราศี ธนูนะครับแต่ว่าท่านอยากจะดูในแบบลักษณะของลัคนาด้วยนะครับถ้าท่านไม่ใช่เป็นลัคนาราศีธนูควบคู่กับราศีของท่านนะครับก็ ที่เป็นลัคนาราศีอื่นของท่านนะครับก็สามารถดูในคลิปที่จะมีการทำออกมาก็ได้เช่นกันนะครับเป็นการดูประกอบกันไปบางทีหากเกี่ยวกับคลิปนี้อาจจะไม่ตรงกับดวงของท่านแต่อาจจะไปตรงกับในลักษณะของการพยากรณ์ในลักษณะของลัคนาราศีก็ได้อันนี้ก็อาจจะดูประกอบ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็อย่านำมาตัดสินใจในเรื่องใดๆนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระยะเวลานะครับที่เปลี่ยนจากที่เคยทำมานะครับก็ช่วงคลิปนี้ก็จะมีการทำเป็นเวลาสิบเก้าวันด้วยกันนะครับก็เอาเลขของจำนวนไพ่หาเลขประจำเลขไพ่ของเดอะซันนั่นเองนะครับก็สิบเก้าวันนะครับของชาวราศีธนูก็ดวงช่วงระหว่างวันที่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนเป็นเวลาสิบห้า สิบเก้าวันด้วยกันนั่นเองนะครับก็การเปิดไพ่นั้นก็จะเป็นการเปิดไพ่สามสำรับเช่นเคยที่ปฏิบัติมานะครับกับการพยากรณ์ดวง ของราศีนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีอารมณ์เบิกบานแจ่มใสมีพลังงานบวกๆในทุกๆเช้าของทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะได้มีพลังมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ทำให้การงาน ธุรกิจของท่านเกิดความสำเร็จได้ง่ายดายยิ่งขึ้น และก็มีความสุขในทุกๆวันทุกเวลานั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับว่าดวงของท่านช่วง สิบเก้า วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม นี้นะครับ และก็ไปถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนั้น สิบเก้า วันนี้ในเรื่องการงานการเงินและความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูกันก่อนในช่วง สิบเก้า วัน นี้นะครับ จะเป็นในทิศทางใดบ้างให้กับท่านงานจะออกมาในทิศทางใดไปพยายามเด้งออกมา Ten of Pentacles สิบเหรียญนะครับ ก็ช่วงในระยะเวลาดังกล่าวนี้ท่านทำอะไรก็มีการ เกิดความสำเร็จได้ง่ายดายนะครับไร้อุปสรรคปัญหาโดยส่วนมากนะครับ ก็จะส่งผลไปในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ความมั่นคง สู่ความเติบโต สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในการดำเนินชีวิตของท่านนั่นเองในธุรกิจการงานของท่านที่จะส่งผลไปสู่ความมั่นคงเติบโตนั่นเองนะครับ The Devil นะครับ <coughs> ขอไปครับ แล้วก็ Eight of กับแปดถ้วยนะครับ <coughs> ขอไปนะครับ มีการเบรกนิดหนึ่งนะครับ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ Strength นะครับ แล้วก็ Five of Wands ห้าไม้เท้านะครับ แล้วก็ Two of Wands สองไม้เท้า แล้วก็ Six of Wands หกไม้เท้านะครับ ในเรื่องของการงานก็จะเปิดไพ่จำนวนเก้าใบนะครับสำหรับสำรับแรกในเรื่องของการงานนะครับของชาวราศีธนูนะครับ Six of Pentacles หกเหรียญนะครับก็ถือว่า ทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานของชาว ราศีธนูในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่เสียนั้นก็ไม่ค่อยจะออกมาในทิศทางที่เป็นในเชิงเสียเลยนะครับกับการใบแรกในความเป็น ของชาวราศีธนูในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีสู่อนาคตที่สดใสกับการงานของท่านที่จะสู่ความเติบโตความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับบางคนก็มีในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่มีเข้ามานะครับที่สร้างความมั่นคงเติบโตไปสู่ความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ชาวราศีธนูนะครับอาจจะมีการ move on จาก งานอะไรบางอย่างนะครับที่บางทีที่ท่าน จำเจอยู่แล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับทุ่มเทไปก็ไร้ความหมายนะครับก็ไม่เติบโตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะ ออกจากงานเก่าแล้วก็มีงานใหม่เข้ามาอาจจะมีงานเข้ามาให้ท่านได้เริ่มต้นกับงานใหม่แล้วก็เป็นทิศทางของการงานที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับหรือธุรกิจอะไรที่ทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ไม่เกิดผลกำไรไม่เติบโตนะครับก็จะทำให้ท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนมีผู้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านต่อไปนะครับอาจจะมีจากต่างแดนที่เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนกับท่านจากการที่ท่านมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับมูฟออกจากธุรกิจเดิมแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกับการลงทุนร่วมหุ้นกับ หุ้นส่วนใหม่ในการที่จะ ดำเนินการธุรกิจของท่านให้คืบหน้าต่อไปในอนาคตที่จะไปสู่ความมั่นคงนั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับบางทีก็ อาจจะมีการเปลี่ยนหุ้นส่วนใหม่ก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางทีหุ้นส่วนเดิมที่ทำอยู่อาจจะไม่ตอบโจทย์หรืออาจจะ ไปกันได้ยากลำบากนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผู้เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนใหม่เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านจะทุ่มเทในเรื่องของการงานเป็นพิเศษนะครับมีการ เอ่อเรียกว่าหมกมุ่นก็ได้หรือว่าการทุ่มเทแบบสุดๆกับการเอาใจใส่ในเรื่องของการงานของท่านนะครับที่เรียกว่าอาจจะดึงเวลาส่วนตัวเข้ามาใช้ในเรื่องของการงาน มากกว่าเดิมสักนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะมีผลที่ส่งมาตามมาได้ด้วยเช่นกันบางทีท่านทุ่มเทจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่ตำแหน่งประจำต่างๆนะครับที่อาจจะมีข้ามหน้าข้ามตาของบางคนที่อาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการงานนะครับที่ทำไปเรื่อยๆกับการที่ท่านมาทุ่มเทจนเกินหน้าเกินตาก็จะสร้างความหมั่นไส้ให้เกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกันและก็อาจจะสร้างเป็นศัตรูให้เกิดขึ้นกับท่านในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่เกิดความหมั่นไส้กับการที่ท่านทุ่มเทมากเกินไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีเด่นจนเกินไปแล้วก็อาจจะไปสร้างศัตรูขึ้นได้โดยที่ท่านอาจจะไม่คาดคิดยังไม่ทัน คาดรู้ตัวอาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อให้งานของท่านนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีก็ ดูความเหมาะสมเป็นหลักด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ว่า ก็คำนึงถึงความถูกต้องนะครับถ้าใครจะมันไส้ก็อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ บางทีก็จะไม่ใส่ใจในเรื่องของการงานนะครับไปเรื่อยๆเช้าชามเย็นชามไม่ใส่ใจก็อาจจะมาหมั่นไส้กับคนที่ทุ่มเทได้เช่นกันนะครับทุกอย่างในเรื่องของการงานของท่านก็จะอยู่ในการควบคุมที่ดีนะครับการบริหารจัดการของท่านนั้นมีความทุ่มเท ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมไม่เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับมีการกระจายงานในทิศทางที่ดีทำให้เกิดความเหมาะสม balance เกิดขึ้นนะครับก็เรียกว่ารู้อะไรจุดไหนควรเป็นงานของใครนะครับงานตรงไหน งานชิ้นไหนตำแหน่งไหนควรจะรับไปดูแลไปรับผิดชอบก็ทำให้เกิดความสมดุลเกิดความเหมาะสมและก็ส่งผลให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนะครับเรียกว่ารู้จักแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับก็ทำให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับใช้เหตุใช้ผลใช้หลัก ในการบริหารต่างๆเข้ามานะครับ รู้จักแก้ไขในปัญหาต่างๆปัญหาจุกๆจิกๆเล็กๆน้อยๆที่มีเข้ามาก็ไม่ปล่อยปละละเลยนะครับก็ทำให้รับการแก้ไขที่ดีก็ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จความเติบโตได้ง่ายดายนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าการคืบหน้าไปกับธุรกิจของท่านนะครับการเปลี่ยนหุ้นส่วนใหม่หรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆก็เป็นไปในทิศทางที่ดีที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความสมดุลสู่ความเหมาะสมไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับที่ทำให้ ชาวราศีธนูได้รับในช่วงนี้นะครับก็เป็นทิศทาง ของการงานที่มีความมั่นคงที่ดีที่จะเกิดขึ้นในกับชาวราศีธนูนะครับที่จะไปสู่กองความเติบโตความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเป็นสิบเหรียญที่จะเข้ามานั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีแต่ท่านอาจจะหมกมุ่นอยู่กับการงานมากสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะใส่ใจเป็นพิเศษทุ่มเทเป็นพิเศษบางคนก็จะมีในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับสีเทาๆอาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับในช่วงในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆของชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับถ้าว่าเป็นธุรกิจสีเทาๆก็อาจจะมีในเรื่องของการหมากหมางการไม่ถูก ความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะเข้ามาสร้างความยุ่งยากในธุรกิจของท่านนะครับที่เป็นธุรกิจ ต่างด้านอาจจะธุรกิจด้านมืดหรือธุรกิจที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องตามครรลองกลองธรรมนักนะครับที่อาจจะเศร้าเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในธุรกิจของท่านได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องดูกันดีๆเป็นพิเศษนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีของการงานของชาว ราศีธนูในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับ เพราะว่าทิศทางของการงานนั้นก็จะส่งผลไปในทิศทางที่ดีไปสู่เป้าหมายของความมั่งมีนั่นเองนะครับ ในการที่จะเป็น สิบเหรียญนั่นเองนะครับ ความมั่งมีมั่นคงในทิศทางการงานของท่าน ไม่ว่าธุรกิจแบบใดการงานตำแหน่งใด ที่มีการตำแหน่งประจำประจำอยู่นะครับ ก็มีความมั่นคงที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองถึงความสามารถ มอบงานสำคัญสำคัญให้ท่านดูแลนะครับ ก็เรียกว่ารู้จัก การที่จะไว้เนื้อเชื่อใจท่านนะครับ แล้วก็มอบงานสิ่งสำคัญสำคัญให้มาให้ท่านดูแลท่านควบคุมบริหารจัดการนะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านเป็นผู้นำทีมก็สามารถบริหารจัดการได้ด้วยดี ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ก้าวไปสู่ใจชนะสู่ความมั่นคงสู่ความสำเร็จที่ดีนั่นเองนะครับ และก็ในเรื่องของการเงินบ้างนะครับ ในช่วง สิบเก้า วันนี้ชาวราศีธนูนั้นการเงิน เข้ามาแบบใดบ้าง และก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินในทิศทางใดบ้างให้กับชาวราศีธนูในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ ก็เหมือนกับไป กองการงานขึ้นมาเช่นกันนะครับ แปดถ้วย Eight of Cups นะครับ ก็ระมัดระวังในเรื่องของ การ เงินนะครับ ที่อาจจะต้องระมัดระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ หรือไม่บางทีบางคนก็อาจจะ ที่ผ่านมานั้นสถานการณ์ของการเงินอาจจะไม่ค่อยดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับถ้าที่ผ่านมาลักษณะการเงินของท่านนั้นอยู่ในลักษณะของไม่ตอบโจทย์ มีการฝืดเคืองก็จะมีการก้าวออกจากสถานการณ์นั้นนะครับ แล้วก็ไปสู่อนาคตทิศทางของการเงินที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ที่รออยู่เบื้องหน้านะครับ ก็ทำให้ท่านต้องได้ออกจากสถานการณ์ของความขาดแคลนหรือการมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ที่จะก้าวไปสู่ของทิศทางของการเงินที่ดีกว่าเดิมนะครับ และก็การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆกับ Wheel of Fortune นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับถ้าสถานการณ์ของการเงินที่มีการขาดแคลนหรือมีการติดขัดอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินที่เข้ามาไม่คล่องตัวนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการมีโชคลาภเข้ามาแบบเงินก้อนโตๆก็มีเข้ามานะครับ ในเรื่องของมรดกทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีธนูได้รับในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาด้วยสำหรับคนบางคนนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ขยับฐานะที่ดียิ่งขึ้น คนที่ไม่มีรายได้ก็อาจจะมีรายได้เข้ามา แต่ไม่มีเงินมีทองหมุนเวียนไหลใช้จ่าย คนที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็มีเพิ่มมากขึ้นไปสู่ ทิศทางของฐานะการเงินที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าส่งผลที่ดีนะครับก็ก้าวออกจากสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากนะครับกับการเงิน ที่ผ่านมานั่นเองนะครับห้าเหรียญ Ten of Pentacles นะครับการบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการใช้หนี้ปลดหนี้อยู่นะครับบางคนก็มีภาระหนี้สิน ที่จะต้องใช้ต้องชำระนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีเงินมีทองเข้ามาในการที่จะได้ใช้จ่ายจัดการกับการชำระในช่วงสิบเก้าวันนี้นะครับกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีเงินก้อนโตๆเข้ามาให้ท่านได้มีเงินมาชำระกับปัญหาหนี้สินที่มัน ดำเนินมาด้วยความหนาวเหน็บด้วยความทุลักทุเลด้วยความลำบากยุ่งยากนั่นเองนะครับก็จะทำให้เกิดการชำระหนี้ลงให้เสร็จสิ้นก้าวออกจากสถานการณ์ของความเป็นหนี้นั้นได้สำหรับบางคนที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางการเงินที่ดีนะครับ อาจจะมีสถานการณ์บางเงินบางก้อนที่อาจจะต้องรอที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่ทำให้ชาว ราศีธนูบางท่านอาจจะต้องรอนะครับอาจจะมีการเลื่อน การผิดนัดในเรื่องของการชำระเงินในช่วงระยะวันดังกล่าวนี้นะครับสำหรับบางคนบางทีงานนั้นก็ส่งไปแล้วก็อาจจะต้องมีการรอในเรื่องของการชำระเงินที่อาจจะไม่ตรงตามชิ้นงานที่เราส่งไปงานเสร็จส่งงานเสร็จแต่บางทีเรื่องเงินก็อาจจะเกิดการล่าช้าผิดเรื่องของการชำระเกิดขึ้นได้เช่นกันซึ่งอาจจะทำให้ต้องรอต่อไปนะครับแต่ก็จะ ได้รับนะครับแต่ว่าก็อาจจะใช้เวลา ที่จะเกิดขึ้นสักนิดแต่อาจจะช่วงรอนี้ก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากลำบากบ้างในเรื่องของการจิตใจนะครับที่อาจจะเป็นปัญหาให้เกิดขึ้นได้กับการรอนะครับแต่ว่าถ้าตั้งสติในเรื่องของการรอก็จะเป็นไปในทางที่ดีทำให้เราสบายใจนะครับเมื่อทุกอย่างมันต้องรอก็ต้องรอนะครับอย่างไรก็ตามก็ ทำจิตใจให้เบิกบานไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทิศทางที่ดีในเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การที่ท่านใช้วาจาในเรื่องของการสร้างอาชีพนะครับก็จะส่งผลในทิศทางการเงินที่ดีเข้ามาให้กับท่านในช่วงนี้นะครับก็เรียกว่า พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทิศทางการเงินที่มีเข้ามาบางคนนั้นก็มากกว่าหนึ่งเส้นทางกับรายได้ที่มีเข้ามาทำให้ทิศทางการเงินนั้น เป็นไปในทิศทางที่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ที่อยู่ในสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากก็จะถูกก้าวออกจากสถานการณ์นั้นนะครับก็ไปสู่สถานการณ์ของการมีเงินมีทองที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับมีการขยับขยายเติบโตต่อไปในเส้นทางของการเงิน ที่ดีนะครับคืบหน้าไปสู่อนาคตที่มีความมั่งคั่งมั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับก็ทิศทางการเงินที่เข้ามาให้กับชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ การชำระหนี้บางก้อนบางอย่างก็อาจจะจบสิ้นลงสำหรับบางคนนะครับที่ได้เงินก้อนโตๆเข้ามาแล้วก็มีการปิดบัญชีหนี้สินที่มีอยู่ลงนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับ ความรักของ ชาวราศีธนูนะครับในเรื่องข้อระวังของการเงินของชาวราศีธนูนั้นก็ อาจจะมีบ้างที่จะต้องควบคุมในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องการเงินของท่านในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับให้เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับเพราะบางทีอาจจะเจอบางสถานการณ์ที่อาจจะมีเข้ามาให้กับชาวราศีธนูนะครับและก็บางทีบางช่วงนั้นที่ท่านมีปัญหานั้นบางที เงินของท่านมาหมุนช่วยสนับสนุนสถานการณ์ไม่ทันและก็บางทีก็หาผู้ช่วยเหลือยากได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องทำให้ท่านต้องวางระบบระเบียบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ดีพอสมควรนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยกับการเดินหน้าไป กับสถานการณ์การเงินของท่านที่มีความปลอดภัยให้ตนเป็นที่พึ่งของตัวเองไว้เป็นหลักไว้ก่อนนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในเรื่องการเงินในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดได้บ้างนะครับ The Hangman นะครับ อาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยอะไรบางอย่างนะครับก็มีการรอคอยเหมือนกันการเงินก็มีการรอคอยนะครับ The Hangman การความรักก็มีเรื่องของการรอคอย นะครับ The Hangman นะครับบางคน ที่มีการรอคอย หรือบาง คนรักที่มีการคบกันหรือมีคู่กันอาจจะมีสถานการณ์ของการอดทนที่จะต้องใช้ความพยายามที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ Queen of Swords ราชินีถือดาบนะครับ ธาตุลมนะครับ เมถุนตุลกุมนะครับ แล้วก็ The High Priestess นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ชาวราศีธนูสำหรับคนโสดนะครับก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเจอรักในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับที่อาจจะไปเป็น ตัวสำรองหรือไปเจอรักที่ก็มีเจ้าของแล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบด้วยนะครับ แล้วก็ Temperance นะครับในเรื่องของการ ปรับสมดุลบางอย่างให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับ ในการเดินทางที่มีการเกิดขึ้นของชาว ราศีธนูอาจจะพบรักเกิดขึ้นได้สำหรับคนโสดในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ Three of Swords สามดาบนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าที่อาจจะมีเข้ามา หรือปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดมีปัญหาทางด้านจิตใจที่จะเกิดขึ้นในกับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทั้งไพ่ The High Priestess เกิดขึ้นมาแล้วก็ Three of Swords นะครับ ในเรื่องปัญหาของความรักที่มันไม่ใช่รักแค่เราสองคน อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับ ทั้งคนโสดแล้วก็ทั้งคนที่มีคู่หรือคนคบด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้อง <coughs> ขอไปครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ที่อาจจะเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ คนโสดนั้น ก็อาจจะมีความเป็นส่วนตัวที่ยังไม่เปิดโอกาสสำหรับบางคนนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามานะครับ ก็ยังขออยู่แบบแบบโสดๆนะครับ ไปก่อน นะครับ ก็เรียกว่า ไม่เปิดโอกาส เป็นส่วนมากนะครับ ไม่เปิดโอกาสให้เข้ามา แต่อาจจะมีบ้างถ้าหากว่าเจอคนดีๆ พิจารณาแล้วมีความเหมาะสมนะครับ ก็จะเปิดเส้นทางเข้ามาให้เป็นความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับ โอกาสของการพบรักที่มีการเดินทางเกิดขึ้น คนโสดนะครับ ก็มีโอกาสพบรักเข้ามาได้ด้วยเช่นกันในช่วงนี้นะครับ ก็ ส่วนคนที่มีคู่ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ ก็ระมัดระวัง นะครับ ในการที่จะ เ, เจอกับสถานการณ์ของการปิดใจกันเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เหตุใช้ผล นะครับ เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับ ที่ทำให้เกิดความสมดุลในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างเหมาะสมต่อไปนะครับ ก็สถานการณ์หลายๆคู่ในช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความอดทนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามานะครับ กับความรักความสัมพันธ์ที่มีสถานการณ์ที่เข้ามาสะกิดใจทำให้เกิดขึ้น ให้ชาวราศีธนูนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อ รัก ที่อาจจะมีเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นการมีรักที่มั่นคงรักเดียวใจเดียวในคู่รักคู่สัมพันธ์ของเราก็จะทำให้การแก้ไขในปัญหาต่างๆนั้นก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่ แบ่งสรรปันใจในความรักความสัมพันธ์ก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นคำนึงถึงเหตุถึงผล ในความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็จะทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของ รักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็จะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าท่านไม่คำนึงถึงตัวนี้ก็จะปัญหาในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ มีรักอื่นเข้ามาแทรกรักที่สามเข้ามาบุคคลที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ เข้ามาเป็นจุดเด่นๆให้กับ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการป้องกันระมัดระวังในเรื่องของการ ที่จะมีแบ่งสรรปันใจเท่านั้นเองนะครับหรือการที่จะมีบุคคลที่สามเข้ามาสอดแทรกในความรักความสัมพันธ์และคนโสดในการที่จะไปพบรักกับคนที่เขามีเจ้าของนะครับอันนี้ก็คือที่ต้องระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับเพื่อความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับและก็นี่ก็คือ ช่วงสิบเก้าวันนี้ของชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ